สวัสดีค่ะ เก็บบรรยากาศวิวภูเขาสวยๆนะคะ อยู่บนถนนสุขุมวิทจังหวัดจันทบุรีภูเขาสบามค่ะ ส่วนคนขับก็จะพาเราซิ่งอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนเลยจะถึงบ้านอยู่แล้ว เดี๋ยวลงข้างทางนี่ก็จบเอไม่ต้อง ไม่ต้องคุยแล้วเรา ดู นี่บริเวณแถวบ้านนะคะ คนขับก็จะพาเราซิ่งเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะบ่นให้ขับช้าๆหน่อย มองวิวไม่ทันเลย นี่
ถ่ายไกลๆถ่ายใกล้
นี่ มีการบอกขายไกลด้วยนะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมนี่แถวบ้านนะเนี่ยดูดูดูเดี๋ยวจะลงข้างทางแล้วแบบหลับไม่ฟื้นอ่ะ ดูดู นี่บริจะถึงบ้านอยู่แล้วนะเนี่ยนี่
ไม่มีคันเร่งจริงๆเลย
นี่ ขับช้าๆดูวิวแบบช้าๆใจเย็นๆได้ไหม ไม่ได้อีกห้ามเขาไม่ได้นะเพื่อนๆนะ
วันนี้วันอะไรวะ
วันนี้วันศุกร์ครับผม
ศุกร์หรือเสาร์
ศุกร์ครับผม วันนี้วันศุกร์ครับผม
เออ
บรรยากาศแถวบ้านนะคะ นี่บรรยากาศสวนทุเรียนเล็กๆแถวบ้านดูใบสวยแตกยอดกำลังงาม ก็จะมีวิวภูเขาสบามให้เพื่อนๆรับชมอีกเหมือนเดิม ดอกไม้สวยๆ นี่เราวิ่งมาใกล้ๆแล้วก็ได้ตั้งหนึ่งนาทีกว่ากับสองนาทีแล้วนะคะ เราก็จะเอาสักสองนาทีไปเลย นี่ได้สองนาทีพอดีเลยถึงบ้าน อยู่กับสวนมังคุด ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ